ออกแล้วติ <laughs> ออกแล้วไปแล้ว <laughs> วันนี้วันหยุดของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เวลาทั้งหมดก็จะ ให้กับเด็กๆนะคะ
สาธุก่อนสาธุปู่ก่อนเร็วๆสาธุปู่ขอพรก่อนเร็วแม่ซอมบี้มาหาเร็ว
สาธุปู่
มาแล้ว มาอยู่นี่
เอ้า เฉลยทำไมอ่ะ
<laughs> คุณพ่อเติมพลังอยู่ พ่อบอยเพิ่งลงเวทีนะคะทำงานทั้งคืน กำลังเติมพลังก่อนที่จะมาเล่นกับเด็กๆ ตอนนี้ให้ทวด <laughs> ให้ทวดเล่นกับคุณแม่นะคะ เมื่อวานนี่ ลูกเต้ามาเมื่อทุกคนค่ะตาดีใจน้ำเด็กหน่อย น้ำคอน้ำแม่เขาก็เลย โอ้ป้าออนมาคิดถึงหลานสาว
บ๊ายบายอะไร
โอ้โทษ อัน ก็เลยไม่ได้ไลฟ์เมื่อวานนี้ ลืมข่าวค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดี739ท่านนะคะ756ท่านนะคะ777ท่านค่ะ ขอบคุณ เพชรจ๋า เพชรจ๋า
มี
มี อะไรนะลูก มีไหมแม่ลูกมันอยู่ไหนอะ มันอยู่ไหนอุ้ยโทรศัพท์ยายมาให้ยายก่อน มาให้คุณยายค่ะ จ้าขอบคุณนะคะ
เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงเฮ้ยเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงไอ้สารวันเจอเดินไม่ตรงอ่ะย่อลงย่อลงย่อลงเฮ้ยย่อลงย่อลงย่อลงอ่ะ
ดูชัดดูชัด ขอบคุณค่ะ โอ้ ย มีท่านี้ด้วยนะนี่ท่านี้ด้วยนะ
สารวันเจอเดินไม่ตรงเอ้า หนหวยเด้ฟังเด้อเสียถึงมาอีกแล้วมาปวดแค่เบาหอดแล้วข้างเขียวด้วยกันแล้ว
กล่องคนสองคนเลยแบบเนี้ย เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลง ขอดาวให้หนูด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะจ๊ะ
โอ้ เหม็น เหม็นของแท้
แม่แม่ถึงเลย
โอ้ยแม่สลบแล้วไม่ไหว
ไม่ได้เลย
เออ
อะไร
เคยวาดฝันอยากจะเป็นคุณนาย
สวัสดีจ้าจาก USA
มานั่งซ้อนท้ายไปกับหนุ่มทรงเอ
สวัสดีค่ะ ทุกๆภาคทุกๆจังหวัดทุกๆประเทศนะคะ
เก็บเงินได้เพื่อนกลับไปแดกเหล้าปู ก็เมายันเช้าเดินโซซัสโซเซเอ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 ชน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 เพื่อนชนเพื่อนชนเพื่อนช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 นโอ้เหม็น
ที่เข้ามาชมยายแตน เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เอาปะนะ ไม่แม่ไว้แม่มิน เอา
ไม่เหม็นก็ไม่เหม็น
โอ้ย ไม่ใช่ถาม
กำลังรับชมขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ถาม เอา
ทำไม จ๋า
ถึงเลย
คิดถึงอะไร
จะทำโทษ
โอ้ไม่ให้ได้ดาวด้วยเมื่อกี้ได้ดาว อะไรนะลูก ไม่ถึงอะไร ไม้อยู่ไหน
ไม่รู้
เอาก็ให้แม่ก็ให้แม่เอาให้สิ บอกแม่แอน <laughs> เปิดกระโปรงแม่แล้วล่าสุด <laughs> เอาไหนอะลูก มาเปิดกุ๊กก่อน เอาชี้ระวังขึ้นระวังข้างหัวนะหนู
เอาอันไหนเอาไหนบอกแม่ก่อน
นี่ดานี่
นี่หรอ
โอ้แผนกเสิร์ฟก็เสิร์ฟแต่ท่านในเช้าอยู่เหมือน
หมา มันไม่มีหมาเลย
แม่ครัวทำอาหาร ให้บอสเพิ่นกิน
เอานี่ไงคะ
กระเป๋าลุงวิทย์เหรอ
เอาอะไรอ่ะหมาอะไร
หม่ำหม่ำหรือเปล่า
พี่ซี่หรอ
ไม่ใช่หมา หมาอยู่ข้างบน
อ๋อนู่น
สุดๆเลยบอก
แม่เขาไม่ถึง
บาด เลยเครื่องขึ้นไปสูงหาย
เห็นเฉย
อยู่สั่นสุดเลยลุงวิทย์
ปูนเจ้าก่อนเราก็ถึง มันอยู่ฟังผิด
เอาเก้าอี้ขึ้นไม่ใช่ มันอันเป็นคน ตุ๊กตาทางนี้หมาอยู่ทางนี้
โอ้ เดี๋ยวแม่เอาให้ โอ้ย
ความสุขของทุกคนขอบคุณค่ะ ดูให้แบบมีความสุขนะคะ ดูเต้าแฝดของยายแตนของพ่อบอยของแม่แอนอย่างมีความสุขเด้อพี่น้อง ดู นู่นนะ เฮ้ยมีตัวเดียวด้วยเหรอ <laughs> แม่
กินมะม่วงใบผมต้องบอกว่านี่
เฮ้ยดูพ่อบายโบก ไหน
ดูกินไหมนี่
อุ้ยอะไร
พ่อได้บายโบกแล้วบ้านี่พี่น้อง
เฮ้จ้าก่อน
ฮะ
จ้าพ่อก่อน
กินเป็นบ่เนาะบายโบกป่ะนี่
ไปก่อนนะ
ไปก่อนนะปอย <laughs> ปอยไปก่อนนะวันนั้นพวกเจ้าเบิ้งเอาบัดนี้
ไปไหนเนี่ย
เจ้าเบิ้งเอาบัดนี้
โอ้แม่ไปนอนเนี่ยแม่ไปนอนได้ไหม
มาสิ
มาสิ ไปไหมคะ
พลอย
พอใจไหมคะ
มามา
ไปเหมือนกันเลย ไปนอนกับพ่อกับแม่ไปข้างบนเลย
มา
นอนที่นอนเลยนะคะ นอนด้วยกันเลยนะ ให้หลับเลยเดี๋ยวยายจะเอาลง ยายจะนอนกับตาแล้ววันนี้ ไปเลย ขึ้นไปนอนกับพ่อกับแม่เลย
ไปก่อนนะ
ไปก่อนนะพอนะไปแล้วพี่น้อง เอา เหลือคุณแม่แล้ว เอา
อุ้ยรอด้วย
เจ้าเบิ้งเอารวดคุณ
รอด้วย
พ่อแม่นอนนี่เที่ยวขึ้นอยู่มืดมือมือวานนี่
ด้วยค่ะ
เที่ยวขึ้นถึงเฮียนน้ำ
พ่อเดี๋ยวเปลี่ยนผ้า
เออเดี๋ยวพ่อก่อน